พยานใหม่โผล่อีก เผยคนบนเรือสปีดโบ๊ทแตงโมนิดามีแค่ 3 คน เรียกได้ว่าผ่านมา 3 เดือนสังคมก็ยังให้ความสนใจอยู่ตลอดสำหรับคดีแตงโมนิดา งานนี้หลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นบนเรือกันแน่ จะเป็นความประมาทจนทำให้เสียชีวิตหรือเป็นฆาตกรรมล่าสุดมีพยานเพิ่มอีกหนึ่ง ซึ่งพยานคนนี้เป็นชายคนงานของเรือขนสินค้าที่ขับเรือสวนกับเรือสปีดโบ๊ทของสาวแตงโมนิดาในช่วงเวลาประมาณ 22:30 น.โดยชายคนดังกล่าวได้เคยเปิดเผยว่ากล้องในเรือตำรวจเขาเก็บไปหมดแล้วเพราะมันเป็นสำนวนคดีตั้งแต่เมื่อวันนั้นชายคนงานของเรือสินค้าก็ยังเปิดเผยต่อว่าเราไม่รู้ว่าเป็นเรือลำที่เกิดเหตุเรามารู้ทีหลังจากนั้นนักข่าวก็ถามต่อว่าตำรวจเรียกเราไปสอบปากคำบ้างไหมซึ่งชายคนดังกล่าวก็ตอบกลับมาว่าไปมาแล้วหลักฐานก็เก็บไปหมดแล้วต่อมานักข่าวก็ได้ถามต่ออีกว่าพอสังเกตได้ไหมว่าบนเรือมีกันอยู่กี่คนตอนที่ขับผ่านชายคนนั้นก็ได้ตอบว่า3คนนักข่าวถามย้ำว่า3คนจริงเหรออีกฝ่ายก็บอกว่าใช่ทางด้านชาวเน็ตที่เข้ามาอ่านต่างแสดงความคิดเห็นว่าแตงโมตกน้ำไปแล้วเท่ากับบนเรือจะต้องมี5คนแต่ทำไมถึงเหลือแค่3คนพยานคนงานเรือขนสินค้าที่ขับเรือสวนกับสปีดโบ๊ทของแตงโมตอนประมาณ 22:30 น.ยืนยันเห็นคนอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทแค่3คนแล้วอีก2คนอยู่ที่ไหนเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้อาจจะยังไม่แน่ชัดนักเพราะเวลาดังกล่าวค่อนข้างมืดจึงอาจเป็นไปได้ว่าเห็นไม่ครบตามจำนวนที่แท้จริงก็ได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ